สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาคันธาสีมา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1เลขที่8ค่ะ วันนี้จะมาสอนการทำโจทย์ดิฟค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโจทย์การดิฟบวกลบ การคูณ การหาร เลขชี้กำลังกันนะคะ ข้อแรกก็จะเป็นการดิฟบวกและลบ โจทย์ก็คือ 3x กำลัง2ลบ 4x บวก3จำไว้ว่าถ้าเป็นบวกลบให้ดิฟทุกตัวเลยดิฟหมดเลยนะคะ ก็จะได้ดิฟ 3x กำลัง2เครื่องหมายเหมือนเดิม แล้วก็ดิฟ 4x บวก3บวกดิฟ3นะคะ ก็จะได้เป็นดิฟ 3x กำลัง2ได้ 6x เฉยๆนะคะ เพราะ2ลบ1เหลือ1นะคะ แล้วก็ดิฟ 4x ได้4เฉยๆนะคะ บวกกับ0เหมือนเดิม อันนี้คำตอบก็คือจัดรูปให้สวย จะได้ 6x ลบ4นี่คือคำตอบนะคะ อันต่อไปเป็นการคูณค่ะ การดิฟแบบคูณ โจทย์ก็คือ 2x บวก1คูณกับ x กำลัง2ลบ5โดยมีสูตรก็คือดิฟหน้าหลัง ดิฟหน้าหลังเท่ากับหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า หน้าคือตัว 2x บวก1หลังคือ x กำลัง2ลบ5แทนสูตรขึ้นมาก็ดิฟอันนี้หน้า 2x บวก1ดิฟหลังหลังคือ x กำลัง2ลบ5บวกหลังก็คือ x กำลัง2ลบ5แล้วก็ดิฟหน้าก็คือ 2x บวก1ค่ะ แล้วเราก็เอามาแทนค่าได้เลย อันนี้ก็จะเอาลงมาเลย อันไหนที่ไม่ได้ดิฟก็เอาลงมาเลยค่ะ ได้ 2x บวก1ดิฟ x กำลัง2ดิฟ x กำลัง2เท่ากับเอา2ลงมาข้างหน้า จะได้ 2x ลบ0ดิฟตัวเลข บวก 2x ไม่ใช่ 2x เพราะอันนี้ไม่ได้มีการดิฟ อันนี้ไม่ได้มีการดิฟก็จะได้เท่ากับ x กำลัง2เอามาลงมาเหมือนเดิม ถ้าไม่ได้ดิฟถ้าไม่มีดิฟนะคะ ด้านหน้า ก็ x กำลัง2ลบ5ดิฟ 2x ก็เท่ากับ2เฉยๆนะคะ อันนี้ดิฟตัวเลขได้เท่ากับ0จัดรูปให้สวยงามก่อนที่จะทำเอามาคูณกัน ก็จะได้ 2x บวก1คูณ 2x บวก x กำลังสองลบ5แล้วก็คูณ2เอามาคูณเลยค่ะการคูณนะคะให้นำมาคูณอันนี้นะคะ นี่ค่ะ คูณกันเลย 2x คูณ2ของ 2x ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันรวมกัน2 2 4ได้ 4x ฐานคือ1ก็ได้ 4x กำลังสอง อันนี้บวก1คูณ 2x ก็ได้ 2x ได้ 2x เดี๋ยวเราจะถอดวงเล็บไปเลยนะคะอันนี้ก็เป็นบวกเหมือนเดิม x กำลังสองคูณ2ได้ 2x กำลังสอง 2x กำลังสอง อันนี้เป็นเครื่องหมายลบถูกไหมคะแต่อันนี้เป็นเครื่องหมายบวกพอนำมาเข้ามามันจะกลายเป็นเครื่องหมายลบทันที ถ้าคูณ2ได้10ได้ลบ10นั่นเอง เราจะมากำจัดฐานที่เหมือนกันก็คือตัวเลขอันนี้กับอันนี้นะคะ4บวก2 4บวก2เป็น6ได้ 6x กำลังสอง 6x กำลังสอง บวก 2x แล้วก็ลบ10คือคำตอบค่ะ ต่อไปเป็นดิฟการหารนะคะดิฟการหารมีสูตรดิฟบนล่างล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างหารด้วยล่างกำลังสองสูตรอันนี้เป็นบนอันนี้เป็นล่างตามเขียนตามสูตรได้เลยค่ะล่างก็เขียน 4x ลบ2ดิฟบนบนก็คือ 9x บวก3ลบบนบนก็คือ 9x บวก3อันนี้ เป็นบนบน 9x บวก3อันนี้ดิฟล่างล่างก็คือดิฟล่างก็คือ 4x ลบ2แล้วก็หารด้วย 4x ลบ2ยกกำลังสองนะคะเราจะมาเอามาทำกันเลย อันนี้ 4x กำลังอันนี้ก็ลงมาเหมือนเดิมอันไหนที่ไม่มีการดิฟก็ลงมาเหมือนเดิมค่ะ ดิฟ 9x ก็ได้9เฉยๆนะคะแล้วก็บวก0ลบ 9x บวก3ดิฟ 4x ก็ได้4เฉยๆแล้วมาลบกับ0ตัวล่างก็เหมือนเดิมก็คือ 4x 4a ลบ2ยกกำลัง2เอาไปคูณทั้งหมดนะคะคือคูณแบบนี้นะคะคูณทั้งหมด9 4 36 36x นะคะอันไหนที่มี0เราไม่ต้องคิดมันเลยนะคะถ้า 4x คูณกับบวก0นะคะก็ได้0ไม่ต้องคิดลบ2คูณ9ก็จะได้ลบ18นะคะวงเล็บก่อนตรงนี้อันนี้ก็ติดค่าลบ9 4 36ได้ 36x มันได้0เราก็ไม่ต้องไปคิดอันนี้3 4 12บวกกับ12อันล่างคงเดิมเพราะเดี๋ยวนี้เราจะมาถอดวงเล็บกันค่ะอันนี้ติดวงเล็บอันนี้เป็นค่าบวกแล้วเราก็เอาไปเลยลบไปเลย 36x บวกกับลบเจอกันเป็นลบนะคะล่างคงเดิมติดล่างคงเดิมไว้ อันนี้เท่ากับ อันไหนตัดได้ตัดเลยค่ะ อันนี้ 36x กับบวกกับ 36x ก็ได้เท่ากับ0ลบ18กับลบ12จะได้ลบ30เอามารวมกันค่ะ ได้ลบ30ฐานเหมือนเดิมอันล่างเหมือนเดิมนะคะ นี่คือคำตอบค่ะ ต่อไปเป็นดิฟเลขยกกำลังคือดิฟเลขยกกำลังก็จะมี u มาเกี่ยวข้อง u คืออะไรใช่ไหมคะ u ก็คือเอาตัวตรงนี้มาชี้กำลังไม่ต้องนะคะ เอามันมาหมดเลย u 4x ลบ6เอาข้างในของมันมา เอาไส้มันมานั่นเอง ก็จะได้ diff un นะคะ ก็คือ n u n ลบ1 diff u u ก็คืออันนี้นะคะ ที่เราวงไว้ แล้วเราก็แทนสูตรก็ได้3เอาเลขชี้กำลังมาอยู่ข้างหน้า 4x ลบ6ชี้กำลังเอามาลบกับ1 diff ก็ 4x ลบ6คือ diff ไส้มันนะคะ แล้วเราก็มาคิดเลย อันนี้3เหมือนเดิมเอาลงมาเหมือนเดิม 4x ลบ6 3ลบ2 3ลบ1เหลือ2พอ diff อันนี้ออกมาก็จะได้ diff 4x ก็ได้4 4ลบ0แต่ถ้าเราถอดออกมานะคะ อันนี้เราจะไม่มีนะคะ เราไม่มีเลย ที่จริงมันจะได้4ลบ0ใช่ไหมแต่เราไม่ต้องคิดมาเลย เพราะมันเป็น0แล้วไม่มีค่าอยู่แล้ว ก็ได้เท่ากับได้4เฉยๆ เขียนในรูปแบบสวยงาม เราอยากกำฐานตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้ นี่ ตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกัน เอามาคูณกันเลยค่ะ นี่ เอามาคูณกันเลยเพราะมันมาคูณกันเลย4 3 12ก็มา12 12อันนี้ 4x ลบ6ยกกำลัง2นี่คือคำตอบค่ะ ขอจบการนำเสนอการคิดโจทย์ การดีฟเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ